เป็นไง
นี่คือหน้าเฮีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาที่ไหนกันครับเด็กๆ
วันนี้พวกเรามาบุกบ้านเชฟนะครับ
ที่นี่ก็คือเรียกว่าบ้าน Head Chef นะคะ ก็จะเป็นบ้านของเชฟเลยที่เขาเปิดให้เราเข้ามาทานอาหารแบบ private กันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
นี้จะเป็นยำส้มโอนะครับส้มโอที่เราใช้จะเป็นส้มโอของพื้นที่นี้ก็คือส้มโอนครชัยศรีซึ่งมีรสชาติดีมาก กินอ่าในนี้อาจจะใส่กุ้งเผาไปด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นนะครับ แล้วก็ยังมีมะพร้าวคั่วที่เราคั่วเองด้วยนะครับ รสชาติก็จะเป็นน้ำยำแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เป็นตำย่อยลองทานดูนะครับ
น่า น่ากินมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่เชฟชื่อเชฟอะไรนะครับ
เชฟห่างครับ
ค่ะ
เชฟห่าง
อ่าค่ะชื่อภาษาจีน
ห่างภาษาจีน
อ่า <laughs> เวลากินก็ต้องห่อกับใบด้วย
เนี่ยครับ
อืม
เหมือนกัน
อร่อยรสชาติดี เปรี้ยวหวานเผ็ดน้อยๆกลมกล่อม เนาะลองดี มีใบชะพูเนาะมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับกินเมี่ยงคำเหรอ ส้มโอนี่นะคะ ถ้าดูเนี่ยเชฟเขาจะค่อยๆบรรจงแกะออกทีละเป็น กลีบๆเลย เพื่อว่าให้เนื้อน้ำของ น้ำยำอะค่ะ มันซึมเข้าไปในเนื้อส้มโอจริงๆเลย แต่ว่าการ ถ้าเกิดว่าแกะส้มโอเราใจร้อนเนาะมันก็จะแบบเนื้อส้มโอมันก็จะช้ำเนาะเชฟเขาค่อนข้างแบบ ใส่ใจและพิถีพิถันมากๆ ต่อนะ
ไก่กรอบซอสมะนาวครับ
ไก่
ที่นี่จะใช้เป็นไก่ออร์แกนิกนะครับ เป็นพวกไก่แบบปลอดสารที่แบบไม่ได้ใช้สารเร่งอะไรเงี้ยครับ
อื ม
ทอดแบบว่าเหมือนกับตัวใช้เป็นน้ำมันที่เป็นน้ำมันถั่วเหลือง ทอดเสร็จปุ๊บก็จะเอาไปอุ่นอีกทีนึงแล้วก็ไล่น้ำมันออกด้วยหม้ออบลมร้อน
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันก็จะเป็นไก่ที่แบบจะไม่ค่อยหมักใช่ครับ
แล้วก็มีมา
อ่า healthy healthy
เดี๋ยวลองทานดูครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ใช้หม้ออบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกด้วยอ่ะชิมเลยชิมเลย ร้อนไหมร้อนไหมร้อนเปล่า
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไง
เค็มเค็มหวาน
รสชาติ เค็มเค็มหวานหวานอ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นคอหมูย่างลมควันนะครับ อันนี้ก็หมักหนึ่งคืนก่อน แล้วก็ถึงจะมาย่างแล้วก็ลมควัน การลมควันเราจะใช้ไม้แอปเปิลนะครับในการลมควัน ก็จะให้กลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นเบคอนนิดๆผสมกับคอหมูย่าง โอเค
แล้ว
ครับ อืม
ทานคู่กับแจ่วแจ่วนะครับ
ว้าว อุ้ยน่ากินมากเลยน้ำจิ้มเขาดูแบบ
ชิมหมูหน่อยอ่ะ
ดูดี
ชิมหมู
ได้
ให้ชิมหมูหน่อยครับ
อืม หมูหน่อย อร่อย
อันนี้เป็น ล็อบสเตอร์ ย่างเนยครับ ก็จะทานคู่กับสลัดนะครับ แล้วก็มีมันบดทรัฟเฟิลนะครับ ก็คือเวลาทานก็ให้ใช้เลมอนนะครับบีบให้ทั่วๆเลย แล้วก็ทานคู่กัน เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มอีกอันนึงเป็นเรียกว่า small leo เป็นน้ำเอ่อเป็นคล้ายๆ dressing ของอิตาลีครับ ก็คือทานคู่กัน จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยครับ
อืมน่าทานมาก
กันเลยนะคะ
พาสต้า
เป็นไง เป็นไงรสชาติ
เขาคำจืดจืด
<laughs> แล้วอร่อยไหมอ่ะ
เฟตตูชินี่ ล็อบสเตอร์ นะครับ ก็จะ
อืม
ซอสเผ็ดไหมอะครับ
เป็นผัดกาดไม่เผ็ดครับ เป็นพริกพริกหยวกครับ จะหวานหวาน หอมหอม
อืมน่ากิน
จืดจัด
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น
มาก ค่ะ
breadcrumb mix นะครับ ก็จะมี herb นะครับ สับแล้วก็ลงไป
แล้วทำไมมีปูด้วยอะ
ผัดกับ ขนมปังเป็นเส้นที่ได้ทานวันนี้ก็จะเป็นเส้น homemade นะครับ homemade
อ๋อเส้น homemade ด้วย
เป็นแป้งแป้งอิตาลีครับ
อืมอืม
อันนี้ก็คือเมนูสเต็กเนื้อ ribeye ออสเตรเลียนะครับ ลองทานดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่กับซีฟู้ดนะครับ ตัวนี้เป็นโฮตาเตะฮอกไกโดนะครับ
ค่ะ
ก็เอาไปย่างก่อนแล้วก็ผัดกับซอส เอ็ก โอ ครับ
ปกติ งอบ อืม อืม อร่อยอร่อยรสชาติคือกลมกล่อมกำลังดีตัวเนื้อก็คือแบบเหมือนสุกกำลังดีอร่อยมาก อืม
ภูกิจปั้นอะไรครับ
ตัดเป็นดอกไม้ หน้าภูกิจ
ไหนดูได้เหมือนไหม ไหนมาเที่ยวข้างๆ
เอ้ยโอ้
ข้าวผัดปูจานใหญ่นะครับของบ้านเฮดเชฟซึ่งเราจะใช้เนื้อปูกรรเชียงปูครับเป็นเนื้อก้อนใหญ่สดเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้มาเลย ให้กินแบบปูแบบจุใจคู่กับพริกน้ำปลาครับ
น่ากินมากผักด้วย ค่ะ
แกงเหลืองไหลบัวปลาทับทิมนะครับ
หมูกรอบจิ้มแจ่วค่ะ
อันนี้หมูต้มบวยนะครับ อันนี้ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะครับ
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
อันนี้ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ
อันนี้เป็นปูผัดพริกเหลืองค่ะ
ข้าวคลุกปลาดุกทรงเครื่อง
ไหนเฮียภูมิช่วยหาหน้าน้องกิจสิ
หน้าผู้กิจหายไปไหน หน้าน้องกิจหายไปไหน
เอ้ยอย่าโยนอย่าโยนอย่าเหมือนเชฟ
เข้าใกล้ๆใกล้ๆทำเหมือนเชฟเนี่ยเออ
เฮ้ยร้อนนะครับ
อ่า
หย่อนหย่อนอ่า อ่า
เออ
very good
หน้าผู้กิจลงไปแล้ว
อ่าใส่ครับ
เอ อ
นี่อะไรอะครับ
จะดูไม่ออกกัน
เชฟก็ยังงง
ใครใครเป็นคนปั้นเชฟบอกใครเป็นคนปั้น
ผู้กิจแน่นอนครับ
น้องลองมือมือโดนนะครับ
ระวังอ่า
อุ้ย แรงไปน้องลูก น้องใส่เบาใส่เบาใส่เบาเหมือนเฮียภูมิค่อยหย่อนไปค่อยหย่อนไป
กินหอมอ่ะ
เชฟเชฟผู้ภูมิกำลังเสิร์ฟอะไรครับ
บัวลอยครับ
เชฟภูมิขายขายถ้วยเท่าไหร่ครับ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ถ้วยละหนึ่งบาท
โอ้
โอ้โห
ขายปั้นแทบตายขายถูกเชียว
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยนะครับ วันนี้มีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมครับ
ครับ ครับก็สำหรับใครที่อยากมาทานบ้าน Head Chef นะครับบ้าน Head Chef ของเราก็จะเป็นแบบ custom เมนูสามารถแบบเลือกเมนูเองได้เลือกวัตถุดิบเองได้ครับก็มาคุยกับบ้าน Head Chef ได้เลยครับก็บ้าน Head Chef อยู่พุทธมณฑลสายห้านะครับผมสามารถ Google Search ที่บ้าน Head Chef ได้เลยหรือว่าเป็น ไลน์ แอด แอท เฮดเชฟ ทักมาได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อ้าว